สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยพบกันวันละข่าวครับท่าน EP ไหนยังไม่จำนะครับท่านผู้ชมยังจำไม่ได้ครับท่านขออภัยมาณที่นี้โดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายหลากเรื่องนะครับท่านผู้ชมนำมาเสนอถามเรื่องอะไรบ้างจะเนี่ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมหลังจากครับท่านออกมาโอดท้อนะเนี่ยสาเหตุที่เราแพ้เพราะเราไม่ซื้อเสียงเนี่ยเราไม่ใช้เงินซื้อเสียงอะไรประมาณนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจะเนี่ยโอ้ยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ก็ต่ำเตี้ยเลี่ยราดลงมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรนะเนี่ยนายหัวชวนของผมก็ได้ออกมาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมท่ามกลางมรสุมของตระกูลหลีกภัยนะเนี่ยหลังจากโดนปปช.สั่งอย่างนั้นสั่งอย่างนี้ว่าผิดหรือไม่นะครับท่านซื้อที่ดิน4ล้านกว่าเนี่ยเซ็นอนุมัติไปในราคา10ล้านกว่าพี่ชายของนายชวนก็งานเข้านะครับท่านผู้ชม มัสยิดนะครับท่านผู้ชมคารากาซังอย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่าน15ปีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยใช้งบไปแล้ว82ล้านหรือไม่ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมยังไม่เสร็จทีหรือจะเสร็จแล้วนั้นก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านแต่ตอนนี้ปปช.แห่ชี้มูลความผิดอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านวันนี้ข่าวที่จะนำมาเสนอนั้นคือเรื่องของเหล่าบรรดาดาราสลิ่มนกหวีดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกไปเป่านกหวีดครับท่านร่วมกับสุเทพเทือกสุบรรณเมื่อปี57นะครับท่านผู้ชมยิ่งลักษณ์อยู่ไหนยิ่งลักษณ์อยู่ไหนถามทำไมอยู่ไหนจะได้ออกไปไล่นะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้บ้างก็มาแล้วครับท่านตอกแตกตอกแตกไอตัวนั้นก็มาไอตัวนี้ก็มานะครับท่านผู้ชม บางก็เดินถือกระสอบปุ๋ยถามมึงจะไปโบยปุ๋ยให้ต้นไม้กินหรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยเดินถือกระสอบปุ๋ยแล้วได้เงินอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นม็อบที่จตุรงคสันนิบาตแปลกประหลาดมหัศจรรย์เหลือเกินเลยทีเดียวครับท่านและมีอะไรเกิดขึ้นบ้างจ๊ะเนี่ยโอ้ยบันเทิงเลิงลื่นนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านสถานการณ์ของดาราสลิ่มลอดช่องนั้นมีบรรดาประชาชนนั้นเนี่ยต่างถามหาเว้ยเฮ้ยตอนนี้ป๋าเทพเป็นอย่างไรบ้างหยองลูกหยีเป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยตอนนี้เห็นได้ดิบได้ดีนะเนี่ยข่าวแว่วมาว่าได้เมียรวยนะครับท่านผู้ชมหลังจากขับรถชนวัวครับท่านมีปัญหากับยุญาติเยอะจนศาลสั่งคุกหรือไม่นะครับท่านผู้ชม6เดือนอะไรประมาณนี้แล้วก็สั่งชดใช้หลายแสนอะไรประมาณนี้คารากาซังนั้นจบหรือยังไม่อาจแน่ใจและมันเกิดอะไรขึ้นจ้าหยองลูกหยีครับท่านเคยออกมาตัดพ้อนะเนี่ยก่อนหน้านี้ชั่วคู่ชั่วยามไม่เกี่ยวนะเนี่ยถามไม่เกี่ยวกับอะไรหยองลูกหยียืนยันครับท่านตัวเองเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับท่านผู้ชมทุกประการกันเลยทีเดียวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสุเทพเทือกสุบรรณนะเนี่ยที่ไปขึ้นเวทีกปปสเนี่ยเพราะไปด้วยใจอะไรประมาณนี้แล้วหลังจากขึ้นเวทีม็อบนกหวีดเป็นอย่างไรบ้างจ้าเฮ้ยออกมาตัดพ้อนะครับท่านผู้ชมงานหายงานหดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้งานหายงานหดไม่พอแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อเพื่อนทิ้งนะครับท่านผู้ชมและมีอะไรเกิดขึ้นมาอัปเดตบ้างจ้าหลังจากเมื่อปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชมป๋าเทพโพงามครับท่านควงหยองลูกหยีนั่นเนี่ย2 ปีคู่ครับท่าน ซัดม็อบนะครับท่านผู้ชมต่างๆนานาอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าประชาชนทั้งหลายแหล่นั้นเนี่ยก็ได้ถามหาว่าเฮ้ยความเป็นอยู่ของหยองลูกหยีเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ได้เรื่องมานำเสนอแล้วนะครับท่านผู้ชมโดยด่วนครับท่านโล่อยู่วัดกันแล้วนะครับท่านผู้ชมหยองลูกหยีตอนนี้ตามรอยชูศรีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าชูศรีนั้นไม่รู้ว่าไปเป่านกหวีดไม่ได้เกี่ยวอะไรกันนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นะครับท่านมีรายงานแจ้งเข้ามาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวแล้วก็ได้มีการอัปเดตชีวิตของหยองลูกหยีบ้านปลายนะครับท่านผู้ชมบอกหลับแล้วครับท่านถามหลาบเรื่องอะไรเรื่องการกินสุราเรื่องการกินอะไรที่สิ่งมึนเมานะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ไปตรวจโรงพยาบาลครับท่านแล้วไปเจออะไรเจอพันโลงไม่ใช่ไม่เกี่ยวไปตรวจร่างกายนะครับท่านผู้ชมไปตรวจร่างกายเนี่ยก็เจอเลยถามเจออะไรเจอเบานะครับท่านผู้ชมเบาๆที่ว่านั่นก็คือเบาหวานครับท่านโดยหยองลูกหยีครับท่านชีวิตปัจจุบันนั้นเนี่ยอนาถาอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวครับท่านติดดินนะครับท่านผู้ชมติดดินนะครับท่านไม่ได้ติดอย่างอื่นแต่อย่างใดชีวิตปัจจุบันหยองลูกหยีนั้นเนี่ยยอมรับว่าตอนนี้อาศัยวัดอยู่ครับท่านหยองลูกหยีครับท่านแทบมุดดินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมจะบอกให้ ยอมรับครับท่านปัจจุบันตอนนี้นะเนี่ยวัดก็คือบ้านครับท่านถ้าเกิดรีบด่วนตายไปก่อนนะเนี่ยก็ขอให้มาตายที่วัดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรนะเนี่ยหยองลูกหยีนะครับท่านผู้ชมอุตส่าห์ออกมาเป่านกหวีดนะครับท่านผู้ชมกับสุเทพ ไอ้เถือกกูบูมันเล่นอะไรวะมันจะมาเล่นตลกเนี่ยให้ไปที่กปปสได้ไหม เฮ้ยใครวะเนี่ย ไอ้หยองเหรอ เอาก็ได้เอาก็ได้อาตมาได้เป็นพระแล้วนะยอมไอ้ไม่ใช่โอ้ยผิดคนนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นหยองลูกหยีได้มีบทบาทในขบวนการกปปสปี57นะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นมาเรื่อยๆมาเรียงๆเลยครับท่านเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะชิบหายนะครับท่านผู้ชมยอมรับนะเนี่ยงานหดครับท่านบ้างก็แคนเซิลงานอะไรประมาณนี้บ้างอีกละจ้าเพื่อนเลิกคบนะครับท่านผู้ชมชีวิตตกต่ำเหลือเกินกันเลยทีเดียวตั้งแต่ออกไปเป่านกหวีดกับสุเทพเทือกสุบรรณอะไรประมาณนี้หรือไม่นะครับท่านอะไรออกมาข่าวออกมาประมาณนี้ผมก็ปวดใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวอยากจะให้คุณหยองลูกหยีของผมเนี่ยโผล่ไปที่ม็อบอีกม็อบหนึ่งถามม็อบอะไรอีกแล้วหยองยังไม่หลาบเหรอ ม็อบกับผีนะครับท่านผู้ชมถามที่ไหนม็อบกับผี อะไรคือกับผี คนน้อยนะครับท่านม็อบกปทครับท่านส้นตีนส้นบืออะไรกันประมาณนี้เอาไปที่น่าติดตามนะครับท่านผู้ชมชีวิตครับท่านอลเวงอลวนนะครับท่านผู้ชมตอนแรกนั้นเนี่ยตัดสินใจนะครับท่านผู้ชมบอกตามตรงเลยครับท่านผมนึกว่าเนี่ยหยองลูกหยีได้ดีไปอยู่อเมริกาแล้วนะครับท่านหลังจากหยองลูกหยีเมื่อหลายเดือนก่อนครับท่านเคยควง อะไรวะเนี่ยว่าที่ภรรยาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมไม่อาจแน่ใจบอกคนนี้เนี่ยจะเป็นคนสุดท้ายสำหรับฉันเนี่ยเขารวยมากเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วก็จะพาฉันอยู่ไปอยู่อเมริกาอะไรประมาณนี้หรือว่าต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้เฮ้ย ผมก็อยากจะติดตามไปเหลือเกินกันเลยทีเดียวแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรหลังจากนั้นข่าวก็เงียบหายไปนะครับท่านผู้ชมเงียบสนิทไปในสายลมกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วก็เริ่มมีคดีความกับยุ้ยญาติเยอะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมล่าสุดมาครับท่านหยองลูกหยีขับรถชนวัวนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยประชาชนก็แห่สงสารวัวเหลือเกินกันเลยทีเดียววัวตัวนั้นได้ไปเกิดใหม่แล้วหรือยังไม่อาจแน่ใจสุดท้ายเป็นอย่างไรบ้างหยองลูกหยีนะครับท่านผู้ชม เดินหน้าเข้าวัดแล้วครับท่านถามมึงจะไปดูเมนใช่หรือไม่บอกไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมตอนนี้หยองลูกหยีสำนึกตนตอนแก่หรือเปล่าไม่อาจแน่ใจกว่าจะรู้เดียงสาทำไมมันช้าเหลือเกินกันเลยทีเดียวตอนนี้ไปอยู่กับพระสิ้นคิดแล้วไม่ได้ต่อว่านะครับท่านผู้ชมเขาเป็นสมญานามฉายานามอะไรสักอย่างหนึ่งหยองลูกหยีครับท่านยืนยันนะเนี่ยอาศัยวัดอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีและจะทำอย่างไรดีจ้า add ไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านผลิตภัณฑ์ใหม่อันนี้คือปลาหมึกแก้วนะครับท่านอบน้ำผึ้งอร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหอม หวนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ200 กรัม150 บาทครับท่านปลาหมึกอบน้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมปลาหมึกแก้วอบน้ำผึ้งลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์แอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมโดยขนาดแบ่งบรรจุ500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทค่าส่ง40 บาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย400 บาทพร้อมส่งนะครับท่านที่ผมอยากจะเอาไปเหลือเกินถามมึงจะเอาไปไหนทุกที่มึงจะเอาไปไม่ได้นะเอาไปได้นะครับท่านมันพกพาง่ายนะเนี่ยกันฝนด้วยถามกันฝนยังไงตอนฝนตกเราก็อยากให้มันเปียกฝนนะครับท่านมันก็จะกันฝนได้อะไรประมาณนี้อยากจะเอาเสื้อของผมนะครับท่านผู้ชมไปให้คุณหยองลูกหยีใส่เหลือเกินเกินเลยทีเดียวถามใส่ที่ไหนที่วัดที่หยองอยู่นะครับท่านวัดไหนจ๊ะเนี่ย บังเอิญนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์เคยบอกนะเนี่ยคนไทยหัดเข้าอะไรวะเนี่ย Google กันบ้างนะครับท่านหลังจากนั้นผมก็เริ่มมาพัฒนาการตัวเองนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเห็นไหมเนี่ยประยุทธ์อุตส่าห์ให้คนไทยเข้า Google กันบ้างนะเนี่ยแต่ว่าเขาบอกว่าสิ่งที่เขาเข้านั้นคนไม่ค่อยเข้านะถามมึงเข้าไปทำอะไรเขาบอกว่าเขาเข้าไปดูสิ่งที่มีสาระแล้วครับท่านผู้ชมคนจะไม่ชอบเข้าไปใช้แบบเขา ถูกเปล่าวะ มันบอกมาประมาณนี้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีประยุทธ์สั่งให้เข้า Google กันบ้างเฮ้ยด้วยความที่ผมนะเนี่ยน้อมนำคำสอนนะครับท่านผู้ชมของประยุทธ์มาใช้เข้า Google ไม่พอนะครับท่านผู้ชมเข้า YouTube ครับท่านพิมพ์แล้วนะป๊อกป๊อกหยองลูกหยี enter ป๊อกเกิดอะไรขึ้นจ้าหยองลูกหยีโผล่อยู่วัดครับท่านยอมรับตอนนี้นะเนี่ยถ้าเกิดจะตายก็มาตายที่วัดครับท่าน บ้านที่มีก็คือวัดนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แล้วมันเป็นอย่างไรต่อจ้าโอ้ยประชาชนก็แห่ถามอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็มีFC มาคอมเมนต์ครับท่านซึ่งนำพามาถึงคลิปนี้นะเนี่ยหยองลูกหยีสมัครเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อสิ้นคิดที่จังหวัดอุบลครับ สภาพดู จุดๆนั้นเนี่ยผอมมากเลยเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่มาคอมเมนต์ไว้เมื่อวานนี้อย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านว่าเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับท่านผู้ชม ดังจนดับรับใช้นายสู่ล้มละลายไร้ที่ยืนหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมความหวังของหยองลูกหยีคืออยากจะเป็นอะไรอยากจะเป็นนายกเหมือนหมอวรงค์หรือไม่ไอหมอวรงค์นั้นมันเกินไปนะครับท่านผู้ชมมันเกินเบอร์แต่หยองลูกหยีนั่นเนี่ยความหวังของเขาคืออยากจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหวังว่าประชาชนจะเลือกสักครั้งในชีวิตจะได้ไหมถามเลือกมึงไปทำอะไร บอกมาอีกอย่างนั้นก็ท่านผู้ชมเลือกเข้าสภาอะไรประมาณนี้หยองลูกหยีก็ ไม่ได้เข้านะครับท่านผู้ชมเคยอยู่ตั้งแต่สมัยประชาธิปัตย์เคยย้ายไปพรรคนั้นพรรคนี้สุดท้ายไปอยู่พลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายมีปัญหาคาราคาซังครับท่านก็ไม่ได้ผุดเกิดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้โลอาศัยอยู่วัดแล้วครับท่านก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวหยองลูกหยีโต้ตกอับนั้นเนี่ยสาบานไม่ได้โทรเคลียร์ยุยญาติเยอะลั่นไม่ได้เครียดเพราะรู้ว่าจะจบอย่างไรนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นข่าวเก่าครับท่านเมื่อปี65นั้นเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเป็นอย่างไรจ้าข่าวเงียบหายไปหลายหลายปีเลยนะครับท่านผู้ชมผมต้องอินเสิร์ตนะเนี่ยต้องไปค้นหาด้วยตัวเองนะครับท่านผู้ชมหยองลูกหยีสุดท้ายครับท่านปลงชีวิตนะครับท่านผู้ชมไปอยู่วัดกันแล้วแบบนี้นะเนี่ยเฮ้ยแล้วแบบนี้ป่าเทพของผมจะไปด้วยหรือไม่ถ้าไปจะเชิญสุเทพไปด้วยหรือเปล่าสุเทพไปทำไมไปบวชเป็นพระนะครับท่านผู้ชมอาตมาเลิกเล่นการเมืองแล้วนะโยมอะไรประมาณนี้ป่าเทพก็เป็นอดีตคู่ซีหยองลูกหยีนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนออกมานะเนี่ยไมโครโฟนคู่ครับท่านไปที่ไหนบรรลัยชาติที่นั่นนะครับท่านผู้ชม หยองลูกหยีกับป่าเทพเนี่ยสนิทกันอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ้าชิบหายนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาให้ความเห็นเรื่องการเมืองอะไรประมาณนี้โอ้ยก็เป็นสิ่งที่เอามานำเสนอเบื้องต้นนะครับท่านผู้ชมให้ประชาชนทั้งหลายได้หายคิดถึงถามหายคิดถึงใครหยองลูกหยีนะครับท่านผู้ชมแต่เดี๋ยวก่อนครับท่าน อันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมม็อบกะพีครับท่านคนมาเท่ากับกระจุกอยู่อุ๋ยหมออ้อยนะเนี่ยคนก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวถามผมมานะนี่หมออ้อยคือใครบอกมานั้นน้องหนูหมออ้อยทำงานที่ไหนบอกมาเจ้าน้องนัท บอกพี่มาเดี๋ยวนี้ได้ไหมเราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับท่านผู้ชมว่าหมออ้อยนั้นอยู่ที่ใดและมีอะไรเกิดขึ้นแม่มึงเอ้ยทำไมวังเวงแบบนี้วันเนี่ยแม้แต่เพจนะครับท่านผู้ชมคปทอะไรประมาณนี้กำลังถ่ายทอดสดเมื่อหลายชั่วโมงกว่าครับท่านโอ้ยคนดูตอนนี้อยู่49คนนะครับท่านผู้ชมทวงคืนกระบวนการยุติธรรมไทย31มีนา67สะพานสมัยชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลเครือข่ายนักศึกษาส้นตีนส้นมือปฏิรูปประเทศอะไรประมาณนี้เอ้ยโอ้อันนี้แคปไว้นะครับท่านผู้ชมก็มีคนกดไลค์เยอะแยะถามเยอะแยะเท่าไหร่เนี่ยนะครับท่าน75คนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยความคิดเห็นถล่มทลาย36รายการกันเลยทีเดียวกูก็ไม่รู้ว่าจะช่วยพวกมึงอย่างไรโดยตอนนี้นะครับท่านม็อบมุกแป๊กมุกตันนะครับท่านผู้ชมเดือดร้อนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ไอตัวปล่อยยางนะครับท่านมีออกข่าวออกมาบอกนะเนี่ยยิ่งลักษณ์จะกลับไทยแล้วสลิมแม่มึงเอ้ยก็แหกกรีดกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมบ้างก็เนี่ยเดินเดินอยู่ตำรวจจราจรก็เดินเดินอยู่นะเนี่ยเพราะได้อะไรว่าฟังหูฟังบลูทูธนะครับท่าน เนี่ยข่าวด่วนยิ่งลักษณ์เตรียมจะกลับไทยอะไรประมาณนี้มันเดือดนะครับท่านผู้ชมถามมันเดือดแล้วมันทำอย่างไรมันไปหยิบนกหวีดของจราจรแล้วมันทำอย่างไรเอามาเป่านะครับท่านเฮ้ยผมก็เคยอีกจีแม่มึงเอ้ยทำอย่างนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยไปทำแบบนั้นกับพนักงานตำรวจได้อย่างไรมันบอกว่าลืมนะครับท่านผู้ชมถามลืมได้อย่างไรเฮ้ยได้ยิน ยิ่งลักษณ์จะกลับไทยแล้วมันต้องปากเป่านกหวีดอะไรประมาณนี้ มีเปล่าวะ อ๋อไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมนักการเมืองโสมมทุนสามัญข้าราชการขี้ช่อสภาคาสิโนเสี่ยมประชาชนโง่จนเจ็บเหลี่ยมจัดทางลงดิจิตอลวอลเล็ตอะไรประมาณนี้ถามเนี่ยที่อ่านคืออะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมคปทมันปราศัยส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้คนกดไลค์ทะแหลกทะล่วงทะโลยทลายนะครับท่านผู้ชม16ไลค์กันเลยทีเดียวและมีอะไรต่อไหมจ้าที่ไลค์จริงๆนะครับท่านผู้ชมนอกจากจะไลค์คนไปม็อบแล้วนั้นยังไลค์สาระอีกหรือไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้ประชาธิปัตย์ของผมต้องกลับมาดูดีนะครับท่านผู้ชมมึงอย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวหลังจากใช้เวลาอ่านกันมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมทักษิณยิ่งลักษณ์นั้นเนี่ยก็เป็นอุปสรรคขวากหนามนะครับท่าน ในหัวใจของบรรดาสลิ่มลอดช่องหลายๆคนกันเลยทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็ส่งประชาธิปัตย์ให้เป็นพรรคตัวแทนหน่อยได้ไหมตัวแทนเรื่องอะไรตัวแทนในการ โค่นระบอบทักษิณยิ่งลักษณ์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ตอนนี้ยังเอาตัวแทบไม่รอดเลยครับท่านแล้วเป็นอย่างไรขึ้นต่อโอ้ยโวยวายนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ตอนนี้ครับท่านสลิ่มกรีดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากเห็นข่าวทักษิณชินวัตรครับท่านไปงานศพของ ตระกูลฉายแสงนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเป็นใครแล้วนะเนี่ยแต่ไม่ใช่คุณจตุรนต์ฉายแสงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกูเอาข่าวมานำเสนอผิดแล้วมันจะเป็นเรื่องแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทักษิณไปเป็นประธานงานศพอะไรประมาณนี้ทำอย่างไรสลิมเดือดนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรวะเนี่ยออกนอกพื้นที่หรือไม่หรือเปล่านั้นไม่อาจบอกได้ข่าวสดส่งเข้าประกวดทักษิณร่วมเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพอนันต์ฉายแสงนะครับท่าน ทักษิณร่วมเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงอนันต์ฉายแสงบิดาของคุณจตุรนต์ฉายแสงแล้วก็พบแกนนำเพื่อไทยครม.ร่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ที่ไหนจะเนี่ยไม่รู้ว่าน่าจะฉะเชิงเทรานะครับท่านผู้ชมไม่มีเวลาได้กดเข้าไปอ่านแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยทีนี้หมอวรงค์ก็อาจจะต้องเดือดแล้วนะครับท่านหลังจากหมอวรงค์ออกมาสงสัยนะเนี่ยเฮ้ยแปลกใจถามมึงแปลกใจทุกวี่วันไม่ได้นะหมอวรงค์แปลกใจเรื่องอะไรตอนนี้ทักษิณเดินได้นะครับท่านผู้ชมแล้วทีนี้ทักษิณไปนั่งได้ด้วยนะครับท่านชิบหายแล้วทีนี้วรงค์จะทำอย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยหมอวรงค์ทักษิณไม่ได้เดินได้อย่างเดียวนะเว้ยเฮ้ยนั่งได้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยมึงเอ้ยตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรบ้างและเป็นอย่างไรต่อไอ้ม็อบมันก็เดือดนะครับท่านผู้ชมไอ้มุ้ยกลุ่มนกหวีดนี่ก็เดือดดาลอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเห็นไหมตอนนี้ทักษิณกลับมาแล้วแล้วก็ปูทางกลับมาอีกแล้วนะเนี่ยถามปูยิ่งลักษณ์ใช่หรือไม่บอกยังไม่ใช่ไอ้เวรฟังกูก่อน อ๋อโทษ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 เอ้ยขออภัยขออภัย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยจักรภพเพ็ญแขก็กลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับการล่อนพรมนะครับท่านล่อนแล้วยังไงต่อเอ้ยมันกลับเป็นการปูพรมนะครับท่านผู้ชมให้จักรภพเพ็ญแขเนี่ยกลับมาเพื่ออะไรเนี่ยสาเหตุเนี่ยต่อไปเป้าหมายต่อไปก็คือยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่หรือไม่ทักษิณอยากจะเอายิ่งลักษณ์กลับมาใช่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ต้องตอบตรงๆนะครับท่านผู้ชมว่าใช่ครับท่านถามว่าใช่เรื่องอะไรอยากจะเอายิ่งลักษณ์กลับไทยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ผม confirm ได้ถามทำไมเหรอจ้ามันจะมีพี่คนไหนวะเนี่ยเฮ้ยน้องสาวกูไม่ต้องกลับมาอะไรประมาณนี้เหมือนกับไอตัวปล่อยยางนะครับท่านผู้ชมเคยออกไปปล่อยข่าวครับท่านไอ้นี่มันดีนะเว้ยเฮ้ยมันแปลกเว้ยเฮ้ยไอเราปล่อยอะไรไม่ได้นะครับท่านผู้ชมปล่อยพลังไม่ได้ไอ้นี่ปล่อยยางได้ปล่อยข่าวได้ด้วยนะครับท่านเนี่ยประมาณว่ายิ่งลักษณ์จะกลับไทยเนี่ยเป็นแผนที่อะไรวะเนี่ยทักษิณวางแผนมาแล้วอย่างนั้นวางแผนมาแล้วอย่างนี้จะกลับเดือนสงกรานต์อะไรประมาณนี้แล้วก็จะไม่ได้ใช่ในรัฐบาลเศรษฐานะครับท่านผู้ชมเฮ้ยสงกรานต์มันจะใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะเว้ยเฮ้ยตอนนี้นะเนี่ยใกล้จะเข้าเดือนใหม่เดือนสงกรานต์แล้วนะเนี่ยปีใหม่ไทยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจ้าเฮ้ยถ้าเกิดยิ่งลักษณ์ไม่กลับไทยเนี่ยทำไมชิบหายอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมไปตัวฟันธงนี้หน้ามันก็หักไปเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ครับท่านกด เปิด YouTube เข้าไปดู Enter ป๊ากเห็นหน้าไอ้นี่ต้อง Enter แรงหน่อยนะครับท่านผู้ชมถามทำไมต้อง Enter แรงโอ้โหดูสภาพหน้ามันแล้วเดี๋ยวกลัว คีย์บอร์ดสึกนะครับท่านเฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงนะเนี่ยเอ้ยแล้วก็พูดบาบาบาว่ากันไปเนี่ยยิ่งลักษณ์จะกลับไทยหรือไม่นะครับท่านผู้ชมมันโวอะไรประมาณนี้นะครับท่านเนี่ยยิ่งลักษณ์เตรียมจะเดินทางจะกลับไทยในเดือนในช่วงสงกรานต์แล้วก็จะไม่ใช่ในช่วงรัฐบาลเศรษฐาเฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะคะไม่ต้องถามหาเหตุผลว่าจะทำไมถึงต้องเป็นแบบนั้นเพราะเศรษฐาทวีสินเป็นนายกก็ไม่มีเหตุผลอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมง่วงงงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับพวกมันดีนะครับท่านก็ช่างกับแม่ไปก่อนก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรครับท่านว่ามันจะมีสลิมนะเนี่ย ทักษิณสงกรานต์ก็จะกลับปิกเชียงใหม่นะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้เดี๋ยวจะผิดเงื่อนไขอีกหรือไม่เดี๋ยวก็จะต้องมีแล้วนะครับท่านผู้ชมมาแล้วครับท่านสองหางบาทนะครับท่านมาทำไมให้อายบ้านนาละนวลน้องบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมมาต่อต้านถามมาต้านอะไรมาต้านทักษิณนะเนี่ยทักษิณอย่าปิกเชียงใหม่อย่ากลับบ้านเชียงใหม่อะไรประมาณนี้ถามเขากลับไปแล้วแล้วมึงจะมาทำไมเนี่ยเขาจะมากลับไปอีกนะครับท่านผู้ชมโดยแพทองธารครับท่านอุ๊งอิ๊งนะเนี่ยยืนยันถามยืนยันเรื่องอะไรยืนยันว่าทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมจะทำการกลับเชียงใหม่อีกรอบหนึ่งครับท่านสลิมเครียดแน่อีกแล้วหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจทักษิณยืนยันสงกรานต์นะเนี่ยกลับบ้านเชียงใหม่ไปทำบุญนะครับท่านผู้ชมชิบหายแล้วมึงเอ้ยทีนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยสลิมเครียดนะครับท่านมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยนอนก็นอนโรงพยาบาลชั้น14แล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าให้กูป่วยบ้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวกูป่วยบ้างเดี๋ยวกูจะไปนอนชั้น15มีเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมชั้น15จะเป็นดาดฟ้าหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้เฮ้ยมันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรเราอุตส่าห์ไล่ยิ่งลักษณ์ไล่ทักษิณไป ด้วยไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมด้วยปากด้วยนกหวีดด้วยส้นตีนส้นมืออะไรของพวกมันนี้มาตอนนี้เว้ยเฮ้ยกลับมาได้อย่างสบายนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้แถมอุ้งอิงยัง confirm ครับท่านทักษิณบินกลับเชียงใหม่ช่วงสงกรานต์แน่แต่ยังไม่เคาะถามเคาะหัวกะโหลกป๊อกป๊อกไอ้พวกสลิ่มหรือเปล่าบอกไม่ใช่ยังไม่เคาะวันครับท่าน แล้วก็ยันไม่ห่วงสสอภิปรายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากมีคำถามครับท่านเรื่องของทักษิณที่ต้องมีการอภิปรายแน่เลยใช่หรือไม่มันต้องมีอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่มีมันก็จะไม่ลอยถามทำไมเหรอจ๊ะไม่รู้ว่าจะเอาอะไรขายกินนะครับท่านผู้ชมก็เอาเรื่องทักษิณนี่แหละมาถามมาอะไรมาตั้งกระทู้นะครับท่านผู้ชมถ้าผมเป็นฝ่ายค้านผมก็ต้องทำแบบนี้เพราะอะไรเหรอจ๊ะโอ้โหไม่มีผลงานอะไรให้โชว์นะครับท่านผู้ชมเราก็เลยต้องออกโชว์ลูกนี้ไว้ก่อนครับท่านระบบทักษิณกำลังจะกลับมาแล้วนะเนี่ยถาวรเสนเนียมนะครับท่านผู้ชมสลิมระหวาดระแวงครับท่านโอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ถึงขั้นวางนกหวีดกันเลยทีเดียวนะครับท่านอนาถอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวหรือเปล่าหรือว่าเรียกว่ากว่าจะรู้เดียงสาก็แก่เกินแกงแล้วนั้นก็ไม่อาจใช้ได้นะครับท่านผู้ชมเราต้อง เฮ้ยยินดีกับเขานะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านหยองลูกหยีนะเนี่ยโลกเข้าวัดเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมรู้สึกว่ามีการ confirm ไอ้ไม่ใช่ confirm หรือไม่นะครับท่านผู้ชมว่าอะไรเจ้าเนี่ยเฮ้ยว่าเนี่ยเดี๋ยวต้องอ่านก่อนครับท่าน ชีวิตปัจจุบันหยองลูกหยีครับท่านหลังจากเป่านกหวีดมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ท้อเหลือเกินเว้ยเฮ้ยชีวิตดิ่งชีวิตดิ่งลงนะครับท่านผู้ชมเคยออกรายการหลาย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 รายการนะเนี่ยออกมาตัดพ้อเนี่ยผมไม่เกี่ยวกับสุเทพเทือกสุบรรณทุกประการนะเนี่ยแล้วก็ยอมรับหลังจากไปม็อบนกหวีดกปปสเนี่ยยอมรับเพื่อนน้อยลงนะเนี่ยเพื่อนหดงานหายซ้ำร้ายเพื่อนเลิกคบนะครับท่านผู้ชมสู่ชีวิตปัจจุบันหยองลูกหยียอมรับว่าตอนนี้อาศัยวัดอยู่ครับท่านและเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยวัดก็คือบ้านนะเนี่ยถ้าเกิดตายก็ขอให้มาตายที่วัดอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นบทจบของหนึ่งดาราครับท่านที่เคยมีอะไรวะเนี่ย ความรักชาตินะครับท่านผู้ชมรักแผ่นดินอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแล้วได้อะไรไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแล้วก็สลิมเนี่ยจะดิ้นได้อีกหรือไม่นะเนี่ยเรื่องยิ่งลักษณ์จะกลับไทยนะก็ต้องติดตามแต่ที่ไม่ต้องติดตาม add ไลน์สั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมปลาหมึกแก้วครับท่านอบน้ำผึ้งสินค้าใหม่ add ไลน์ Nut View ช็อปสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน